สวัสดีจ้า วันนี้เราพามากินพิซซ่านะ อยู่แถวเมืองทอง ชื่อร้านดูโอ คูซินาบรรยากาศร้านก็ประมาณนี้เลย มีไวน์มีแอลกอฮอล์ด้วยนะร้านนี้ มาเริ่มดูเมนูกันเลยดีกว่า มา อาหารก็จะเป็นจำพวกอาหารอิตาเลียนนะ ฟิวชั่นอาหารไทยด้วยนะ เนี่ย พาสต้าก็จะมีประมาณนี้ ส่วนพิซซ่านั้นมีหลายหน้าเลยทีเดียว เรามาเพื่อการนี้เลย เราก็สั่งไปสี่หน้าเลย ลองดู ออเดอร์แรกเรา ขนมปังกรอบ ลูกชอบมากเลย ต่อด้วยเฟรนช์ฟรายคลาสสิกสุดๆ และนี่มาแล้วพิซซ่านะฮะ เราชอบมากเลยเราสั่งไปสี่หน้าไม่รู้หน้าอะไรบ้างจำไม่ได้ละ เปิดด้วยชีสล้วนลูกชอบมาก และนี่ชีส platter ก้อนชีสเนื้อชีสนี่อร่อยหอมหวานมันเลย ต่อด้วยสปาเกตตี้เส้นดำซีฟู้ดขี้เมาทะเล เส้นเหนียวนุ่มเนิบวัตถุดิบเขาก็กุ้งเน้นๆปลาหมึกเน้นๆ และนี่รีซอตโต้เป็นข้าวต้มแห้งนะ ข้าวต้มแห้งทะเลที่เราสั่ง ต่อด้วยสเต็กไก่ อร่อย ตบท้ายด้วยของหวานไอศครีมชุ่มฉ่ำทานคาวต้องทานหวานนะฮะ ลูกก็ต้องชอบมากเลยเหมือนเดิม สั่งมาเพื่อลูก ใครที่มาเมืองทองมาดูงานนะ อย่าหาร้านพิซซ่าไม่รู้จะไปไหนก็แนะนำร้านนี้เลย